วันนี้แรมแปดค่ำ ก็ใกล้บุญข้าวขยาจาก อีกไม่นาน ให้ระลึกถึง สมัยพุทธกาล เหตุเกิดบุญ ข้าวกยาจากของประเพณีอีสานบ้านเรา แต่ก็เป็นประเพณีครอบไปหมด ทั่วประเทศ ที่ในนามของบุญข้าวกยาจากบุญข้าวกยาสาก รู้จักกันในหมู่พวกชาวพุทธ ที่สุดแล้วแต่ที่จะพวกเราใช้ปัญญา ว่าเหตุที่เกิดขึ้น เป็นด้วยเหตุ ที่ผู้ตั้งขึ้นหรือเป็นด้วยเหตุของจริงในสมัยพุทธกาล แล้วก็น้อมไปถึงปัจฉิม วาจา ที่เรียกว่าสัจวาจา ที่ตรัสกับพระอานนท์ ตัวนั้น ทำให้เราแน่ใจตายใจในประเพณี ที่บัญญัติไว้ใน พระสูตรต่างๆ ว่าเป็นของจริง ถึงจะไม่บัญญัติให้เป็นประเพณีนั้นประเพณีนั้นประเพณีนี้แต่ว่า เราชาวพุทธ เป็นผู้เอาสิ่งนั้นออกมาประพฤติปฏิบัติ ก็เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระอานนท์ เมื่อปลงอายุสังขารแล้ว โลกธาตุหวั่นไหว ท้องฟ้ากลายเป็นสีเลือด ทะเลเกิดบ้าคลั่ง คลื่นใหญ่ซัด อยู่พักหนึ่งแล้วก็เงียบสงบ ลมเปลี่ยนทิศทุกทิศทุกทาง เสียงอื้ออึง สักพักก็เงียบสงบ พระอานนท์นั่งพักอยู่โคนไม้โคนหนึ่ง เข้าไปกราบบรมศาสดาเอกถามถึงเหตุ สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่เกิดขึ้นแห่งโลกธาตุหวั่นไหว นี่แหละอานนท์เมื่อเราตถาคต เข้าสู่พระครรภ์มารดา เมื่อเราตถาคต ออกบรรพชา เมื่อเราตถาคต ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า เมื่อเราตถาคต แสดงธรรม ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และเมื่อเราตถาคต ปลงอายุสังขาร และเมื่อเราตถาคตนิพพาน อานนท์ รู้เลยทราบเลยร้องไห้ โสดาบันก็ร้องไห้เสียใจ อายุของพระอานนท์กับอายุของพระพุทธเจ้าเท่ากัน แปดสิบปีเท่ากัน พระมหาอุปถาก ก็แปดสิบปี ถ้าพูดถึงตาม โคตรวงของเพิ่นพระอานนท์ก็เป็นพระนุชา ของพระพุทธเจ้า อุปถาก เรียกว่าพระมหาอุปถากผู้ยิ่งใหญ่ ในธรรมในวินัยคือพระอานนท์ พุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญพระอานนท์ เป็นมหาอุปถาก ผู้ที่ไม่มี การด่างพร้อย ทุกสิ่งอย่าง การต้อนรับแขกเหรื่อหรือการส่งแขกหรือการสมควรไม่สมควร พระอานนท์เป็นผู้เลิศจึงเรียกว่าพระมหาอุปถาก เหตุแต่กับอานนท์ อานนท์เห็นสิ่งที่น่าจะพึงกลัวแล้วก็เข้าไปถาม โอกาสบรม ศาสดาผู้เลิศที่เคารพสูง เหตุที่น่าจะพึงกลัวเกิดขึ้นด้วยเหตุอันใดหนอ พระเจ้าก็ตรัสดังที่หลวงปู่พูดให้ฟัง ร้องไห้ รู้ว่าพระพุทธเจ้านั้นทรงปลงอายุสังขาร อีกสามเดือน อีกสามเดือนเท่านั้นที่พระพุทธเจ้า จะนิพพาน ที่ต้นรังคู่ กุสินารา เมื่อเราพิจารณาตามธรรมทำไมพระอานนท์จึงร้องไห้ทีนี้ที่บอกว่า เป็นโสดาบันแล้วทำไมจึงร้องไห้ทั้งที่ละสกายทิฏฐิ ความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนความพลัดพรากเป็นของธรรมดา ความตายเป็นของธรรมดา เพราะไม่ใช่เรา ก็ลงตอนนั้นแล้วทำไมพระอานนท์จึงร้องไห้ความผูกพันไง ขันธ์ก็คือขันธ์ความผูกพันมี ร้องไห้จนเจนิที่บอกว่า พระองค์ได้ตรัส ที่เป็นปัจฉิมวาจา อานนท์ว่า เมื่อพระตถาคตเจ้าเสด็จเข้าสู่พระนิพพานแล้วใครจะเป็นที่พึ่งของไตรโลกธาตุ ใครจะเป็นที่พึ่งของสงฆ์สาวกผู้ที่ยังไม่สิ้นอาสวะก็มี ในไตรโลกธาตุทั้งกามภพรูปภพและรูปภพก็จะว้าเหว ขาดที่พึ่ง อานนท์เธออย่าคิดว่าเธอขาดที่พึ่ง เธออย่าคิดว่าเธอไม่มีที่พึ่ง เธออย่าคิดว่าเธอไม่มีศาสดาเมื่อเราตถาคตตายจากพวกเธอไปแล้ว ธรรมวินัยนั้นแหละเป็นศาสดาแทนตัวเราตถาคต เมื่อเราตถาคตตายจากพวกเธอไปแล้วอานนท์ อานนท์ตราบใดที่มีผู้ประพฤติปฏิบัติตาม มรรคแปดตามธรรมตามวินัยตามศีลสมาธิปัญญา โลกก็จะไม่ว่างจากอรหันต์อานนท์ เราเอาตัวนี้เป็นหลัก ถูกต้องและแม่นยำที่สุด ที่เรียกว่าปัจฉิมวาจาหรือสัจวาจาก็แล้วที่จะเรียกแล้วแต่ที่จะเรียก การเวลาล่วงเลยถึง สองพันห้าร้อย กว่าปี สัจวาจาตัวนี้ก็ยังโดดเด่นในใจของ ภพทั้งสามทั้งกามภพรูปภพและรูปภพที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ผู้ที่หวังอาจหวังธรรมอยู่ ผู้ที่หวังมรรคหวังผลหวังปณิพานอยู่ เชื่อแน่ลงไปในใจแน่วลงไปในใจ ไม่มีไม่มีข้อต้องติ ธรรมวินัยเป็นตัวแทนของศาสดา ธรรมวินัยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ถ้าใครประพฤติปฏิบัติตามธรรมตามวินัยพระอรหันต์ยังอยู่ แนวลงไปในใจ สำหรับสำหรับนักปฏิบัติธรรม ไม่มีข้อกังขา ในภพทั้งสาม ถึงการเวลาจะล่วงเลย สองพันห้าร้อย กว่าปีก็ตาม สัจจวาจาตัวนี้ก็ยังโดดเด่นอยู่ในใจของสัมมาทิฏฐิเช่นพวกเรา ภพทั้งสามทั้งกามภพรูปภพและรูปภพ ดิ่งลงที่สัจจวาจา คำนี้ ที่เรียกว่า หนึ่งไม่มีสอง คำของพุทธเจ้า ถ้าใครประพฤติปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญามรรคแปด ตามธรรมตามวินัยโลกก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์จริง แน่ใจตายใจขนาดนั้นสำหรับนักประพฤติปฏิบัติธรรมที่เป็นสัมมาทิฏฐิเต็มภูมิ นอกจากนักปฏิบัติธรรมที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเท่านั้นไม่ทราบ ไม่สนใจใยดี คิดว่าธรรมวินัยนี้ล้าหลัง ถ้าใครประพฤติปฏิบัติตามธรรมตามวินัยไม่มีลาภสักการะ ไม่มีคนแซ่ซ้องสรรเสริญ ไม่มีคนมากราบมาไหว้ มันเป็นหมอดูหมอเดาเป็นเจ้าขมังเวท เป็นนิรจารวิชา พ่นน้ำพ่น พ่นลมพ่นไฟเป็นต้น ดูหมอทำนายทายทักเป็นต้น ตัวนั้นจึงจะสามารถยังตัวเองให้เด่นให้ดังได้ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น ไม่เอาธรรมวินัยนั้นคลองใจสำหรับ นักปฏิบัติธรรมที่เรียกว่าเป็นพระเถรเณรชี สัจจวาจาที่เป็นของแท้ขนาดไหนก็ตาม ที่ว่าเป็นสัจธรรมนำพาสัตว์โลก ให้รู้ให้เห็นดังที่ได้ตรัสไว้แล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าผู้ไม่ต้องการก็ไม่สนใจใยดีและไม่ประพฤติปฏิบัติ ถือว่าล้าหลังดังที่พูดให้ฟังไม่มี ไม่คิดที่จะพึประพฤติปฏิบัติ ก็เห็นกันจะๆว่า ทำอย่างนี้แล้วมีลาภสักการะมีคนสรรเสริญยืนหย่อโด่งดังขึ้นมา ทำตามทำตามวินัยแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นมา ไม่เห็นได้อะไรขึ้นมาในการประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่เห็นมีคน มากราบมาไหว้ มาสรรเสริญเยินยอมีลาภสักการะมียศถาบรรดาศักดิ์ ความคิดเจกเช่นนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิเต็มภูมิ แล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกวันนี้ส่วนมาก หายากมากในหมู่ประพฤติปฏิบัติธรรมที่เรียกตนเองว่าเป็นพุทธมามกะ ที่จะนำข้อวัดปฏิบัติธรรมวินัยมาประพฤติปฏิบัติ และมาสั่งสอนสัตว์โลกที่เรียกว่าสัจธรรมสัจวาจา เพราะกลัวว่าจะไม่มีลาภสักการะ ให้มีคนสรรเสริญเยินยอไม่เด่นไม่ดัง ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ทำนองนั้น เมื่อปฏิบัติ นอกจากธรรมจากวินัยแล้วกลับได้เด่นกลับได้ดีและเด่นดัง นักปฏิบัติธรรมที่เรียกตัวเองว่าชาวพุทธก็เลยเขวออกจาก สัจธรรมเข้าสู่ โลกแห่งพวกเปรตพวกผีพวกมารทันที การเวลาเนิ่นนาน สองพันห้าร้อย กว่าปี คิดว่ายาวนานจนไม่มีแล้วซึ่งอรรถซึ่งธรรม พระสูตรต่างๆก็ตาม พุทธประวัติ ถือว่าเป็นเรื่องเล่ากันมา เป็นเรื่องที่เขียนขึ้นมาเพื่อ ต้องการสร้างลัทธิ เหมือนกับเราไปกราบไหว้ศาลเจ้านั้นเจ้านี้ตั้งชื่อตั้งนามขึ้นลักษณะทำนองนั้น และก็เขียนชีวประวัติออกมา เพื่อต้องการให้คนอ่านแล้วมีความรู้สึกอยากอ่าน เหมือนกับนวนิยาย เป็นต้นลักษณะทำนองนั้น ไม่มี ไม่มีบุญไม่มีบาปในใจของนักประพฤติปฏิบัติธรรม ย้อนยานลงไปเรื่อยๆย้อนยานลงไปเรื่อยๆคิดว่าธรรมวินัยนั้น เป็นของล้าหลัง ไม่ใช่สัจวาจาไม่ใช่ความจริง ถึงจะแห่แหนบรมสารีริกธาตุ กลุ่มนั้นที่เป็น นักปฏิบัติธรรมที่เป็นชาวพุทธ ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ทำขึ้นเพื่อลาภสักการะ เพื่อความสรรเสริญเยินยอของกลุ่มนั้นๆไม่มี เอาก็เพศพระเหลืองเพศแม่ชีพระขาวจะเป็นพวกปะทะปรมะได้ยังไง ก็ดังที่พูดให้ฟัง เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหากินที่พอที่จะยังพาตัวเองให้มีความสุขในปัจจุบัน